นี่เราจะมาทำการปลดไฟเพื่อ ให้ทางเทศบาลเขาทำลายรังแตนรังต่อนะครับ นี่ครับรังครับ พอดีชาวบ้านเขาร้องเรียนมา ว่า รังแตนรังต่อ
แล้วแล้วไอ้สายข้างล่างนั่นอะไรพี่
สายโทรศัพท์ครับ
มันก็มันก็ต้องไหม้อะนะ
โอ้โหรังเบลเลอร์เลย
เดี๋ยวจับแรงสูงก่อน
อ่ะ ปลดไฟก่อน เห็นไหมฮะ รังแตนรังต่ออยู่นี่รังเบลเลอร์เลย อ่ะปลดไฟเรียบร้อยครับ
พร้อม
ไม่มีไฟครับ อ่ะโอเคพี่ดำเนินเลยครับครับ มีชาวบ้านมาให้กำลังใจ
โอเคเดี๋ยวไปตั้งหลักตรงแป๊บนึง เราต้อง safe safety safety
ต้องดับไฟไหมครับ
ฮะ
ต้องดับไฟไหม
ไม่ได้หรอกแต่มันก็ตามไฟอ่ะ
ตามไฟด้วย
ไม่ได้หรอกสู้สู้แก๊สไม่ได้หรอก
อ่า
เห็นเลยอ่ะ เห็นคนยืนเฉยๆอ่ะ
รถเข้าไปไหนวะ อันนี้จะให้ทำอะไรให้ไปยืนเกาะเสาไง
ต้องทำโดย
น้องน้องอย่าให้สูงมาก
อย่าอย่าให้สูงมากอย่าให้สูงมาก
ต้องทำโดย
เดี๋ยวไฟมันมาตามนิดนึงครับ
ผู้ชำนาญการนะครับของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับทำมั่วๆไม่ได้นะ อ่ะถ่ายดูดิ เป็นไงบ้าง น่าจะสภาพนี้ไม่น่ารอด
อืมกลิ่นหอมเนี่ย
อืม มันรังแตนหรือรังต่อละเก่ง
ต่อหัวเสือ
อ๋อต่อหัวเสือด้วย อืม ท่านผู้ชมอย่าลอกเลียนแบบนะครับต้องเป็นทีมที่ชำนาญการเท่านั้นนะครับ ในทีมเขาได้รับการฝึกมาอย่างดี รังเบลเลอร์เลยครึ่งหม้อแปลงอะนะ
ไม่เหลือพี่ ผมผมเคลียร์รังมันแตกแล้วไง
อืม
เคลียร์เลยตีมากี่รังแล้ว
อืม
มาถักกระป๋อง
ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ดูสิ อุ้ยอุ้ย อ่ะ ได้เยอะเลย กินได้ไหมครับเนี่ย
กินได้ครับ
<laughs> ใครอยากกินก็เชิญแซบนะครับ อืม เป็นอันเรียบร้อยครับ
ตัวมันบินมาหาวะ
อืม
บินแล้วเนี่ย
อืม
ออกน้ำออกน้ำเลย
แหมเรียบร้อยมาแล้ว โอ้ย
ก็ดับไฟไปดิ
<laughs> โอเค เท่านี้ครับท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าครับ